สวัสดีครับผมไพศาลชัยธนากรนะครับอดีตวิศวกร ปัจจุบันก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะเกี่ยวกับเสริมสุขภาพ ตัวที่ชอบนะฮะมากที่สุด จริงๆต้องบอกว่าเป็นเฟกเพราะว่าเป็นตัวแรกที่ทำให้ผมเข้ามาในธุรกิจนี้นะครับ บังเอิญอายุอยู่ในวัยที่มันเริ่มจะเจ็บตามข้อนะครับแล้วมันก็จะคิดว่าคงอาจจะเกิดจากเกาต์นะครับเพราะว่าทานพวกเครื่องในแล้วก็เนื้อสัตว์ ปรากฏว่าลองทานเฟกดูนะฮะวันละซองเนี่ยทานไปได้แค่5วันนะครับอาการที่มันเริ่มเจ็บขึ้นมาเนี่ยมันหายไปเลยนะครับก็เลยแปลกใจว่าทำไมดีขนาดนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเจริญวงศ์ชุ่มเย็นนะครับ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแถวสุวรรณภูมินะครับ ก็จริงๆตัวที่ชอบที่สุดนะครับก็คือตัว EXO ครับ เพราะว่า EXO เนี่ยมันเป็นตัว antioxidant ซึ่งปกติเนี่ยผมมีปัญหาประจำตัวก็คือเป็นภูมิแพ้ครับ คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจะมีอาการบ่อยมากคือ ตื่นเช้าไม่ว่าจะอากาศจะเป็นยังไงก็ช่างครับ จะมีคัดจมูกมีน้ำมูก หรือแม้แต่ว่าโดนฝุ่นโดนควันเนี่ยก็จะไอตลอด พอทาน EXO เข้าไปประมาณอาทิตย์หนึ่งจะเริ่มเห็นผลได้ชัดเลยครับว่าอาการเหล่านี้หายไปครับ แล้วก็เวลาทำงานดึกๆดื่นๆทาน EXO เข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยเพลียครับ ขอบคุณครับ
แพทย์หญิงกนกวรรณตรวจรักษาทั่วไปตอนนี้มาดูแลน้องๆที่ Agel นะคะเพื่อ full time จะพูดถึงทุกผลิตภัณฑ์ไม่ได้ เพราะว่ากำหนดเวลาไว้ตรงนั้น แต่หมอจะพูดเป็นรายวันเพราะมีน้องปรึกษารายวันนะคะเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งหมด วันนี้เขามีติดต่อมาจาก ภูเก็ตนะคะพูดเกี่ยวกับเรื่อง EXO แล้วก็ขอบคุณเกี่ยวกับที่การที่หมอให้แนะนำให้เขาเอาไปใช้กับ ครอบครัวของเขา แล้วทุกคนก็ดีใจมากว่า EXO ช่วยเขาได้หลายอย่าง โดยเฉพาะน้องจากราชบุรีกับภูเก็ตเนี่ยเขาให้คุณพ่อโดยไม่ตั้งใจเอาไป10 ซอง คุณพ่อมีปัญหาเรื่องปลายนิ้วปลายเท้าชา แล้วเกิดอาการเหมือนกับคล้ายๆ cramp นะก็คือคล้ายๆตะคริวเล็กๆน้อยๆแล้วก็เกิดอาการเหมือนกับติ่งดิ่งความรู้สึกเปลี่ยนไป คุณพ่ออายุ60 กว่าแล้วเลยก็เกิดปัญหาว่าทำไงก็ทิ้งไว้10 ซอง แล้วก็บอกพี่ชายว่าให้ช่วยตามหน่อย แล้วพอตามพี่ชายเขาก็มาถามวันที่3ถามคุณพ่อว่าเป็นไงบ้างคุณพ่อเขายังชั่วไหมคุณพ่อว่า ก็เฉยไม่บอกเลยเขาก็ไปถามคุณพี่ชายว่าช่วยดูให้หน่อยนะ แล้วเขาก็กลับมา ปรากฏว่าพี่ชายโทรมาบอกว่า คุณพ่อบอกว่าเออมันเจ๋งจริงนะ Agel เนี่ยมันดีนะ เอามาอีกสักกล่องดีไหมขอบคุณ Agel ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ๋ค่ะอรุณาชัยสงครามเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็วันนี้จะมาแชร์ตัวโอมอะค่ะ ก็คือเชื่อว่าในที่นี้นะคะ ยังมีบางคนที่ยังศึกษาอยู่ แล้วก็ยังทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องการง่วงเหงาหาวนอนในตอนกลางวันนะคะ ซึ่งเอ๋เองก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ตอนกลางคืนเนี่ยไม่เคยนอนก่อนตี 2มาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วแล้วมันจะติดมาก เพราะฉะนั้นกลางวันเนี่ยเราจะง่วงมากค่ะ จนเมื่อล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนงานแล้วเป็นช่วง probation ค่ะ แล้วไปหลับตอนประชุมนะคะ ก็อายมากนะคะ แต่ที่สำคัญคือ manager ค่ะ เรียกไปคุยบอกว่าเออเอ๋ มันก็ช่วงโปรนะ แล้ว แก้ได้ไหมตรงนี้กาแฟก็เอาไม่อยู่แล้วเอจะทำยังไงนะคะเอก็ไม่เป็นไรพี่เอแก้ได้ต้องบอกแก้ได้ไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ผ่านโปรนะคะไม่เป็นไรพี่เอแก้ได้ หลังจากนั้นก็กินโอมค่ะปัญหาเรื่องการง่วงนอนตอนกลางวันนะคะไม่เกิดอีกเลยอยากให้ทุกคนได้ลองขอบคุณเอเจลค่ะ
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทสมชายสมใจครับ อดีตนายตำรวจติดตามท่านนายกชวน2สมัย ท่านนายกบรรหาร1สมัย เคยถวายราคาพระบรมสานุวงศ์อยู่3ปีกว่านะครับ แล้วก็ทำงานดูแล VP ฝ่ายต่างประเทศอยู่5ปีกว่านะครับ เข้าสู่ธุรกิจ Agel full-time ครับ ชอบผลิตภัณฑ์ของ EXO ครับ เพราะว่าตัวเองทำงานหนักมาเมื่อก่อน ไม่ได้บำรุงร่างกายครับ เพราะ EXO มีวิตามิน มากกว่า200 ชนิดนะครับ ขอบคุณ EXO ครับ
สวัสดีครับผมดำรงผู้มณีกรนะครับอดีตเป็นผู้ช่วยผู้การด้านสินเชื่อต่างประเทศธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ผมได้รับคำแนะนำจากคุณกบอนุสราจันทรังสีและอาจารย์ธเนศวงศาตบมือให้ท่านด้วยครับ พอเข้าธุรกิจเอเจลเนี่ยนะครับผมได้ทานโอมนะฮะคือตื่นเต้นมากผมจบที่ลาดกระบังนะฮะจบปริญญาโทด้านการจัดการไอที แล้วก็ recruit กันทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวปรากฏว่านอนไม่หลับก็โอมขึ้นมากิน แล้วก็กินเสร็จเนี่ยปรากฏว่าตอนที่เรากินเนี่ยมันเพลียมากๆพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ไม่เป็นไรเลยฮะขอบคุณเอเจลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทวัญญาเทพานนท์นะคะเป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับขนมแฟรนไชส์ค่ะแล้วก็จะมีปัญหาก็คือ น้ำหนักตัวเราต้องชิมต้องเปลี่ยนรสชาติต้องคิดค้นขนมใหม่ๆขึ้นมาตลอดแล้วก็น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นจาก55เป็น90แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวจริงๆไม่กี่เดือนค่ะก็พยายามทำทุกอย่าง ตกใจ จริงๆค่ะนี่คือเรื่องจริงแล้วก็เคยลดแล้วมันก็ไม่กระชับอยากจะแนะนำฟิตค่ะกินมาเกือบ3เดือนแล้วค่ะเดือนแรก3กล่องเดือนที่2 2เดือนที่3ก็คือ1เดี๋ยวจะบอกว่าน้ำหนักลงไปแล้ว13กิโลค่ะ
โอ้โหยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผมชื่ออภิวาทสัจมาศนะครับก็เป็นแพทย์สมุนไพรนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบังเอิญมีอุบัติเหตุผมเดินสะดุดสายไฟแล้วล้มแต่ขามันยังติดอยู่ที่สายไฟเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะก้าวแล้วไม่ให้ล้มได้มันล้มทั้งยืนเลยแต่ความที่เคยเป็นนักกีฬาผมก็เอาไหล่ลงนะครับแต่พอยืนขึ้นมาใหม่ปั๊บผมเดินไม่ได้ ข้อเท้าซ้ายเคล็ดครับผมรู้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้ววันรุ่งขึ้นต้องบวมแน่แล้วผมต้องเดินไม่ได้ไปอีก 2-3 วันผมทราบแต่ความที่เป็นแพทย์สมุนไพรผมก็มีอุปกรณ์พร้อมนะครับกลับไปบ้านแทนที่จะต้องใช้ผ้าพลังงานหรือทาน้ำมันทา สมุนไพรอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็นึกขึ้นได้ผมทานเฟล็กทันที ทานเฟล็ก1ซองนะครับไม่น่าเชื่อว่า15นาทีนี่ผมหายปวดนะครับ แล้วผมก็เลยไม่ยอมทายาไม่ยอมพันผ้า นอนก่อนนอนอีก1ซองวันนั้นห่างกันไม่ถึง2ชั่วโมงผมทาน2ซอง พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า ปาฏิหาริย์เกิดคือผมลืมไปเลยว่าผมเจ็บมาเมื่อคืนผมสามารถเดินได้เหมือนปกติโดยที่ลืมไปว่าข้อเท้าเคล็ดขอบคุณเฟล็กครับ
สวัสดีค่ะชื่อณฐาพรโชคนิมิตเขมวัฒน์นะคะจบปริญญาโทที่มศวประสานมิตรนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่สอนเด็กพิเศษที่สถาบันของทุนกระหม่อมหญิงมนรัตน์นะคะเข้ามาธุรกิจนี้เพราะว่าสนใจผลิตภัณฑ์นะคะตัวฟิตนะคะแค่เห็นแพ็กเกจก็มีความรู้สึกว่าสวยใช่ไหมคะผู้หญิงเราก็ต้องชอบอะไรที่สวยงามๆนะคะแพ็กเกจสวยและพกพาง่ายนะคะแล้วเรื่องของสุขภาพแล้วก็รูปร่างเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของผู้หญิงใช่ไหมคะสำหรับดิฉันเองนะคะก็ได้เคยกินยาพวกยาลดความอ้วนที่เขาว่าดีนะคะถ้าใครเคยกินเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีเอฟเฟกต์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กระหายน้ำใช่ไหมคะแล้วก็วิววิวมึนๆหัวประมาณนี้นะคะจะมีเยอะมากแต่ถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีเอฟเฟกต์พวกนี้แล้วก็ปลอดภัยนะคะเป็นสารสกัดจากผลไม้แค่นี้เองนะคะแล้วทานไปแล้วเนี่ยเวลาเราผอมลงใช่ไหมคะผิวหนังอะไรก็ไม่เหี่ยวย่นด้วยเคยหยิบไหมคะกระโปรงสมัยเรียนขึ้นมากับกระโปรงสมัยนี้ขึ้นมาหยิบขึ้นมาเทียบกันแล้วตกใจอะค่ะเป็นไหมคะ เอ้ยนี่มันไซส์แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้นะคะจากไซส์ S ตอน10 ปีที่แล้วนะคะตอนนี้สามารถกลับไปใส่ได้แล้วนะคะขอบคุณฟิตค่ะขอบคุณค่ะ
พอดีผมก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะผมชื่อธงชัยพัฒน์นะครับอาชีพเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะครับก็มีเพื่อนมาแนะนำสินค้ากลุ่มนี้ให้ผมนะฮะผมเองผมไม่ค่อยเชื่อหรอกครับถ้าพิสูจน์ไม่ได้แล้วกลัวโดนหลอกมากๆเพราะเราทำงานอยู่ในสายการแพทย์อยู่แล้วนะฮะก็มีตัวหนึ่งที่ผมทดลองทานดูเองแล้วก็ให้เพื่อนฝูงรับประทานคือตัวโอมเนี่ยฮะเหตุผลที่เลือกตัวนี้ก็เพราะว่ามันพิสูจน์ได้ทันทีทันใดไม่ต้องรอหลายวันต้องเดี๋ยวนั้นหรือต้องภายใน5นาที10นาทีเราต้องบอกได้ว่าโอเคไหมรู้สึกยังไงบ้างนะฮะเราก็พิสูจน์ด้วยการลองทานเองก่อนซองหนึ่ง มีเพื่อนๆที่เป็นพยาบาลหรือว่าเป็นหมอเป็นอะไรนะที่เขาลงไปดึกๆผมก็บอกว่า ลองทานดูซิซองหนึ่งเป็นยังไงบ้างพอดีไปเจอคุณหมอคนหนึ่งตัวใหญ่มากนะจะทานไปซองแล้วก็บอกว่ามันก็ดีนะแต่ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่ก็บอกเอาอีกซองแล้วกันนะฮะผมก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆแกก็บอกที่เห็นสังเกตได้ชัดๆคือตาสว่างเพราะมันมีตัวทอรีนอยู่ข้างในนี้นะฮะเรารู้สึกสดชื่นขึ้นเนื่องจากการทำงานของโสมเพราะฉะนั้นเราก็เองเรากินเนี่ยเราตัวเล็กๆเรากินแค่ซองเดียวเรารู้สึกพอดีนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ขับรถทางไกลหรือคนที่ทำงานดึกอะไรทดลองได้นะเพราะมันพิสูจน์ได้ภายในเวลาไม่เกิน15นาทีเนื่องจากมันสามารถ absorb หรือดูดซึมได้ตั้งแต่ในปากนะฮะไม่ใช่ดูดซึมในกระเพาะอาหารนะฮะแล้ว step ที่2คือดูดซึมในทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นการออกฤทธิ์มันจะรวดเร็วมากและที่สำคัญคือมันคือ nature มันมาจากธรรมชาตินะครับขอบคุณมากครับ
ผมพิสิทธิ์เอี่ยมประภาวดีนะครับ ก็อดีตทำมาหลายอาชีพนะครับ เคยขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับส่งพิซซ่าขับแท็กซี่ แล้วก็ล่าสุดก็ รับประมูลของเก่าตามโรงงานนะครับ ประทับใจ Agel ก็คือในเรื่องของตัวโอมนะครับ ผมจะเป็นคนที่อยู่ในรถแล้วก็ขับรถบ่อยมากนะชีวิตเนี่ยเกือบอยู่ในรถเกือบทั้งวันเลย นะช่วงประมาณสัก10 โมงเนี่ยเราก็จะมีอาการง่วงนอนนะหลังจากได้รู้จักโอมเนี่ยก็ลองสัมผัสดูผลิตภัณฑ์ดีมากนะครับ รู้ตัวอีกทีนะครับ ประมาณ2 ทุ่มตาเรายังสว่างเหมือนเดิม จากตอนเช้าเนี่ยเรามีอาการที่ง่วงมากเลยนะครับ ขอบคุณโอมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคณิษฐาเมืองสองชั้นนะคะ อดีตก็เป็นพนักงานประจำนะคะ แล้วก็ปัจจุบันทำ บริษัทเอเจลเต็มเวลานะคะ ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของเฟกนะคะ คือกระดูกนะคะ ตรงเข่านะคะ มีปัญหา ติ่งได้ทานตัวนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่10แล้วนะคะ แล้วก็อาการที่เป็นก็คือเมื่อก่อนนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องเข่านะคะ เข่า น้ำหล่อเลี้ยงในเข่าน้อยนะคะ เวลาเราเดินแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงดัง แล้วมันจะมีอาการปวดๆใช่ไหมคะ หลายๆท่านเนี่ยผู้สูงอายุจะเป็น แต่สำหรับติ่งเนี่ยอายุยังน้อยเป็น เพราะว่าเนื่องจากว่าเคยไปหาคุณหมอที่วิภาวดีคุณหมอบอกว่า คุณอาจจะใส่รองเท้าส้นสูงมากเกินไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยติ่งก็บอกใช่ เพราะว่าเราใส่มาตั้งแต่อายุ19นะคะ แล้วก็ใส่มาตลอดเพราะว่าเราเนี่ยตัวเล็กอันนี้ใส่แล้วสูงแล้วนะคะนะยังได้แค่นี้ เพราะว่าแฟนเนี่ยสูง180อะค่ะติ่งตัวเล็กมากนะคะก็เลยต้องใส่แบบนี้ตลอดนะคะไม่เคยเลยที่จะไม่ใส่ส้นสูงนะคะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าให้งดลงได้ไหมเราก็บอกไม่ได้ค่ะคุณหมอ เพราะว่าดิฉันมีปัญหาตรงนี้มาก คุณหมอบอกว่างั้นเอายาไปทานติ่งก็ทานยาอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของกระเพาะ ตอนนี้พอเรากินไปมากๆกระเพาะเราเสียนะคะ แล้วติ่งได้ทานตัวนี้นะคะ10วัน6วันแรกที่สัมผัสได้คือว่าอาการปวดจะน้อยลงนะคะ แล้วก็ เวลาเราเดินเนี่ยนะคะ เสียงที่มันดังแกรกๆมันจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ตอนนี้ยังมีอยู่แต่ยังไม่หายไป แต่อาการปวดบอกได้เลยนะคะ วันนี้วันที่10อาการปวดไม่มีแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณเฟกค่ะ